คุณเคยรู้สึกไหม เหมือนตัวเองกำลังแบกอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งไว้บนบ่า เหมือนทุกคนรอบตัวคาดหวังให้คุณเป็นแบบนั้น ทำแบบนี้ เก่งแบบนี้ ทั้งที่ข้างในคุณอาจจะอยากเป็นอะไรที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับชาวสิงห์ บางทีคุณอาจไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังแบกความคาดหวังของคนอื่นอยู่ โดยเฉพาะความคาดหวังที่ว่า คุณต้องเข้มแข็ง ต้องเป็นผู้นำ ต้องเก่งกาจเสมอไป ฉันต้องทำได้สิ ฉันเป็นสิงห์นะ เสียงนี้มันดังอยู่ในหัวคุณใช่ไหม แต่รู้ไหม สิงห์ก็เหนื่อยได้ สิงห์ก็ท้อได้ สิงห์ก็ต้องการใครสักคนที่เข้าใจและโอบกอดคุณไว้ได้เหมือนกัน วันนี้ลองวางทุกอย่างลงก่อนนะ ปล่อยให้ตัวเองได้พักผ่อน ได้อ่อนแอ ได้ร้องไห้ แล้วจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างที่คนอื่นอยากให้เป็น แค่เป็นตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็พอแล้ว ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มาเดินทางค้นหาความหมายชีวิตด้วยกันนะ